สวัสดีค่ะนุ้งหนิงนักการตลาดจังหวัดปทุมธานีนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านบางลำพูหมู่ 4 ตำบลบางกะดี อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะ เดี๋ยวนี้จะพาไปชมเมล่อนนะคะ ซึ่งเมล่อนเนี่ยเขาปลูกประมาณ 70 วัน คาดว่าอีก 5 วันน่าจะเก็บผลได้แล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ นี่เราอยู่กันหน้าสวนหน้าฟาร์มแล้วนะคะ เข้าไปข้างในกันเลยค่ะ โอ้ ท่านผู้ชมคะดูสิคะ เมล่อนลูกใหญ่มากเลยอะแต่เสียดายมันยังไม่หนิงมาไม่ตรงเวลา น่าจะอีก 5 วันนะคะ ถึงจะเก็บได้ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ซึ่งเมล่อนตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เขารับประกันว่าเป็น มันหวานแล้วก็ฉ่ำมากๆเลยนะคะ ซึ่งเขามีวิธีปลูกเฉพาะของเขาอยู่แล้ว ที่ทำให้เมล่อนฉ่ำแล้วก็หวาน หนิงก็อยากชิมเหมือนกันแต่ว่าเสียดายมากเลย มาไม่ตรงช่วงมัน ท่านผู้ชมคะ เชื่อไหมคะว่าทุกลูก ของเมล่อนในสวนนี้เลยอ่ะ คือเขามีเจ้าของกันหมดทุกลูกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นผลจากการตลาดออนไลน์นะคะ เปิด pre-order ให้ลูกค้าจอง จองเมล่อนตั้งแต่แบบยังไม่โตอะค่ะ ยังไม่เป็นผลเลย ซึ่งแบบการตลาดเขาดีมากๆเลยนะคะ ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจ เมล่อนหวานฉ่ำของจังหวัดปทุมธานีแล้วนะคะ ติดต่อได้ที่ผู้ใหญ่จุก บ้านบางลำพูหมู่ 4 ตำบลบางกะดี อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะคะ เดี๋ยวหนิงจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะคะ